เอาละครับ ต่อไป บอตัน บอตันเนี่ยเจอกับอุลตร้าแมนนะ เนาะ เฮ้ยมันในเกมมันเจอกับเซเว่นใช่ใช่ใช่ ในเกมมันเจอกับเซเว่น เอาด่านใหม่ดีไหมวะ จะใส่กับด่านใหม่เลยไหม ไอ้ด่านมาเล่นแล้ว ไอ้ด่านไหนที่เราจะไม่เข้าไปวะ มันนี้เข้าแล้ว อันนี้ก็เข้าแล้ว อันนี้อย่าเพิ่งแล้วกัน อย่าเพิ่ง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 แป๊บนึง ยังไม่กล้าเข้ายังไม่กล้าเข้า <laughs> ด่านมันรุนแรงอะ ที่ไหนวะเนี่ยบ้านเมืองพินาศยิง ยิง ยิงโอ้โห ซื้อหนึ่งแถมสองเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห เปิดก่อนเลยเลยพี่ เฮ้ย อะ อุ้ย เอา อะไรวะขอใช้ท่าไม่ตายพิเศษหน่อย อย่าเพิ่งแล้วกันเออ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  อย่าเพิ่งใช้ก็แล้วกันเอาแบบนี้ก่อนเอา ไม่ยอมให้จับด้วย มานี่มานี่ ทำอะไรจะชาร์จพลังทำไมมึงจะชาร์จทำไม มึงจะชาร์จทำไมเฮ้ย ไม่ต้องชาร์จไม่ต้องชาร์จ <laughs> อะไรเนี่ยเซเว่นปวดหัวเหรอ เออ เซเว่นปวดหัวหรือเปล่า อ๋อสามเหลี่ยมก็ไม่ได้แล้วโอเค สามเหลี่ยมใช้ไม่ได้ ซีเรียลไม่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 ใช่ซีเรียลดิ <laughs> ซีเรียล เซเว่นปวดหัวเหรอ อาปาเช่หน่อยไหม เดี๋ยวมันยาแก้ไอเฮีย อาปาเช่พ่อง <laughs> ชัวร์ ชัวร์ เอ้าเซเว่นมาทำอะไรวะ ทำไมไม่เข้ามา อุ้ยอะ เออสลัดนะเราสลัด สลัดขึ้นเยอะนะเราอะ นี่ไงสัตว์ เอ้ย เอ้ย ใส่ทุกดอกครับพี่อ้อยอ้อยอ้อย ใส่ทุกดอกครับพี่ เอ้ย อุ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยทำอะไรทำอะไรครับพี่ทำอะไรครับ โอ้อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น รีบไปไหนเรา ทำอะไร ไม่ต้องประพฤติผิดโอ้ ว้าว เอ้ามึงจะชาร์จพลังทำไมอยู่ต่อหน้ากูเนี่ย โอ้ย ไม่เซเว่นโอ้โหเฮีย ว้าว ไม่ได้การแล้ว เอาสักครั้งหนึ่ง เสียงระฆังไงส้นแมว โอ้ย เอา เซเว่นให้กูหน่อยให้กูหน่อยเพื่อนให้กูหน่อย อุ้ย ให้กูหน่อยดิเฮ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ อย่าจับดิ จับทำไมล่ะ โอ้ ไม่ได้แท้ ไม่เป็นไรเอาใหม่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  ยากกว่าที่คิดนะเนี่ย บำเพ็ญประโยชน์ อุลตร้าแมน เฮ้ยเดี๋ยว เราทำเลือกสู้เองดิ โอ้กูไม่เอาได้ไหม <laughs> กูไม่เอากับมึงได้ไหม โอ้โหไอเดียยิงดักกว่าเดิมโอ้ย กูสู้เองดีกว่ากูสู้เองดีกว่า พ่องนี่เหี้ย ให้กูสู้แต่ถ้าตัวนี่แม่งโอ้โห กะเอากูให้ตายอ่ะ แต่ละด่านที่มึงเลือกให้อ่ะ แต่ละตัวที่มึงเลือกให้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ละด่าน ด่านเหี้ยเลยนะ ต้องกดให้ได้สักครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ตายเบลตันมันก็ยากเหมือนกัน หมายถึง skill พิเศษอะ ถ้า combo พิเศษอะ กดยากเหี้ย เหมือนกับเบฟิลัสน่ะ ก็มาจากเบฟิลัสเปรียบๆเลยเอามึงจะชาร์จพลังทำไม เร็วไป เอากูกดไม่ถึง โอ้ยเฮ้ย โอ้ อุลตร้าแมนมันเอาแล้วมันเอาแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นึกว่าจะเบิ้ลแล้วเพื่อน นึกว่าจะเบิ้ลมาละ นั่นแหละที่กูพูดถึงครับพี่ เอาอย่างนี้ครับ เอาอย่างนี้สิครับเออ สบายใจละ สบายใจแล้ว สบายใจละ คุ้มค่าที่เหนื่อย จุยเสินหลงเอ้ย โอ้เดี๋ยว โอ้ย พี่แมนโอ้ มึงเล่นอย่างนี้เหรอ โอ้โอ้โหแม่งโดดถีบเลยสัตว์ สัตว์นี้หมาเป็นยาควาย เออมันช้าพลังมันช้าพลัง เอ้าทำไมไปโจมตีเป่าตั้นไอ้เหี้ยเออ เป่าตั้นกระทุนหมาเออ โอ้โอ้ เอ้ย เอ้ยเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอาชิบหายจริงๆด้วย ชิบหายการช่างไหมล่ะมึง เฮ้ย สอดได้ละสอดได้ละเออฟาดเต็มเต็มหัว โอ้ยนี่ไงสัตว์ นี่นี่ ว่ายังไง เอาเข้ารอบไหมเพื่อนเอาเข้ารอบไหม <laughs> โอ้ยโอ้ยเอา ทำอะไรฮะ จังหวะนี้แหละเสร็จกู เสร็จกูออนตรแมน เฮ้ยแพรรี่ ยิงมายิงกลับครับ ยิงมายิงกลับครับ <laughs> เจอโกงเจอโกง คนขี้โกง ว้าว เอา เอาไปละไอ้แมนเนี่ยโอ้โห เล่นจับอีกแล้วจับอีกแล้วชอบจับมาเรา ฮะ เฮ้ย สอดเด็ดแม่ไม้มวยไทย โอ้ย เฮ้ย แรงหนาววะ อึสับปะรังเคเนี่ย ว้าว ยิงมันแช่แข็งก็จบอึ ทำอะไรของกูเนี่ย ว้าว เอาอีกสักรอบแล้วกัน ยังไม่กระดาษปากเลย ยังไม่กระดาษลิ้น เฮียทาโร่แบ็กเอาดิครับ เจอกับทาโร่แบ็กว่ะ เอาด่านผียาน เอาด่านสุดท้ายไปเลย <coughs> ด่านวิญญาณหลอน ด่านนรก <laughs> ฟ้าร้องฟ้าแลบ มันเหลือแบ็คทาโร่ ตายเถอะมึง เปิดก่อนได้เปรียบเป็นไงล่ะ จังหวะนี้แหละ ถ้าเต็มข้อโล่เต็มแข้งเออ ชาเต็มข้อโล่เต็มแข้ง แข้งหนาแข้งหนา โอ้ย ปัวไอ้เอาลูกป่าครับ ออโตแมนทาโร่ โอ้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ย ว้าว มาทำอะไร มอเตอร์ไซค์โง่ เอ้ย ทำไมบอลตันมันตีเบาจังวะ โว้ เออ บอลตันไม่ตีเบามาก แรงก็ไม่มีมึงอะ <laughs> การโจมตีเบาเหมือนขี้เลยเออ เฮ้ย ไม่ได้แดกพี่น้องเอ๋ย มานี่อุ้ย โว้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้ย อ่าอะไรนะไอ้ไงสัตว์ อุ้ยโอ้โห อุ้ย แลกหมูแลกแมว ยืดหมายืดหมู โอเมก้าแคนนอน โอ้โห ไม่ค่อยแรงเลยเว้ย การโจมตีเบาตันแม่ง เบามันกับโกคันเลย โอ้ย ยืดยะ ยืดย่าอยู่ได้เออ ยืดย่า โยเย โอ้ยเอาเอา เอาฮัลโหล ฮัลโหลแบ็ค หายตัวดีกว่า เอามันประหลาดกูกูอีก นี่ไงสัตว์เอาอะไรกูทำอะไรเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นงานเป็นการ เอา ใกล้กว่านี้ไม่ได้หรอวะ นี่ไงสัตว์ ว้า กระโดดทิพย์เอ้ย นี่ไงทำพี่อะไร เอาละมึงเตรียมตัวตาย คาถาเงาแยกล่าง งงอ่ะเออแดกเออแดก โอ้โหแสบตาเลย ถ้าไม่ตายโคตรแรง แสงมันเนี่ยแรงแสงแรง แสงมันแรง โอ้ เหนื่อย ร้อนเฮีย <laughs> ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ